เดี๋ยวผมจะพาไปดูงานประตูรั้วรอบบ้านนะ ว่าเราไม่จำเป็นต้องทำจุดเดียว เราสามารถทำประตู2จุด3จุดได้แล้วแต่ความเหมาะสม หรือว่าเป็นเทคนิค การตลาดของเราอะไรก็แล้วแต่ ไปดูกันครับผม อันนี้เฟส3หลังที่1ซ้ายมือ อันนี้จะเป็นประตูเล็กด้านหน้า แล้วก็จะเป็นประตู ใหญ่บริเวณด้านข้าง ซึ่งถ้าตาม ทิศแล้วก็จะเป็นประตูใหญ่ของด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณะ เท่ากับบ้านหลังนี้จะจอดรถ ด้านข้างบ้านคือจะเข้าออกด้านข้างบ้าน นะฮะ เพื่อช่วยลดความแออัดของถนนภายในโครงการ ประมาณนี้นะครับผม ลองนำไปใช้กันดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ